สวัสดีค่ะ นิง KarmicKensho ค่ะ ชาวราศีพฤษภประจำวันที่ 18 ถึง 24 มกราคม 2564 ค่ะ สัปดาห์นี้ถือว่าชาวพฤษภนะคะ มีเกณฑ์ที่จะชีพจรลงเท้านะคะ ก็คือ อยู่ไม่ติดที่นะคะ บางคนจะมีการเดินสายเพื่อทำบุญ สัปดาห์นี้คุณจะมีความใจบุญสุนทานเป็นพิเศษนะคะ มีเมตตาต่อเพื่อนร่วมโลกนะคะ แล้วก็อาจจะต้องเดินทางเพื่อออกช่วยเหลือผู้อื่นนะคะ หรือมีการเดินทางเพื่อติดต่อในเรื่องของงานเรื่องของธุรกิจนะคะ หรือบางรายจะมีเรื่องของการเปลี่ยนแปลงโยกย้าย เปลี่ยนแปลงอาชีพใหม่ๆด้วยนะคะ ทั้งนี้ก็อาจจะนำมาซึ่งรายได้ที่มากขึ้น หรือมีความก้าวหน้านะคะ มีการได้รับข่าวดีเพื่อที่จะขยับขยายในเรื่องของ รายรับของชาวพฤษภได้มากในสัปดาห์นี้นะคะ หลายคนก็อาจจะมีโชคลาภในเรื่องของหวยในเรื่องของหุ้นต่างๆนะคะ อาจจะได้เงิน กำไรเข้ามานะคะ ลูกค้าเก่าอาจจะติดต่อมาเพื่อซื้อของนะคะทำให้ชาวพฤษภได้รับออเดอร์ หรือว่า ได้รับโอกาสในเรื่องของการงานนะคะ บางรายก็จะมีเพื่อนฝูงกลุ่มเก่าๆนะคะ ที่แนะนำเรื่องอาชีพการงาน หรือว่าแนะนำตำแหน่งที่น่าสนใจให้กับคุณได้นะคะ เรื่องของสุขภาพโดยรวมถือว่าอาจจะมีการเจ็บป่วยจากการเดินทางนะคะ การแพ้อากาศ หรือการออกกำลังกายที่หักโหมเกินไปนะคะ สัปดาห์นี้ชาวพฤษภต้องระวังเรื่องอาหารการกินนะคะ ใครที่ ดื่มเหล้าหรือว่าสูบบุหรี่อาจจะต้องเลิกหรือว่าต้องลดลงหน่อยนะคะ อาจจะเจ็บป่วยจากเรื่องของโรคประจำตัวได้นะคะ ท่านที่ยังโสดนะคะ อาจจะได้พบรักกระทันหันปุ๊บปั๊บนะคะ หรือพบรักจากการเดินทาง พบรักจากการปาร์ตี้สังสรรค์กับเพื่อนฝูงนะคะ การได้เจอเพื่อนเก่าก็อาจจะทำให้เจอ รักสมัย ตอนที่เรายังเป็นเด็กหรือเป็นวัยรุ่นก็ได้นะคะ บางคนก็อาจจะได้พบรักกับชาวต่างชาติด้วยค่ะ ส่วนท่านที่มีคู่แล้วนะคะ ก็มีโอกาสได้พากันเดินทางท่องเที่ยวนะคะ อาจจะมีการซื้อของช้อปปิ้งหรือว่าทานข้าวนอกบ้านนะคะ บางคู่อาจจะมีเหตุให้ห่างกันนะคะ ในเรื่องของศาสนา หรือเรื่องของการทำงานนะคะ บางประการก็อาจจะต้อง เป็นสัปดาห์ที่ชาวพฤษภบางคนอาจจะต้องแยกจากคู่นิดนึงค่ะ หากท่านใดสนใจดูดวงไพ่ยิปซีหรือปรึกษาเรื่องดาวกรรมส่วนตัวกับหนิง คุณสามารถ inbox มาที่เพจ KarmicKensho ได้เลยค่ะ หนิงจะรีบตอบกลับไป ฝากกด Subscribe ติดตามช่อง YouTube KarmicKensho ของหนิงด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ